สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งวันนี้ครับทางด้านของ NBA ก็ได้มีการประกาศนะครับรางวัลบางส่วนออกมาเรียบร้อยแล้วละครับซึ่งรางวัลที่เขาประกาศก็คือจะมี 2 รางวัลครับรางวัลแรกก็คือจะเป็นรางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมของปีนะครับซึ่งรางวัลนี้นะครับแน่นอนว่าตัวแคนดิเดต3คนเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าสนใจหมดเลยครับแต่สุดท้ายครับทางด้านของนัสรีดนะครับจากมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับก็ได้รางวัลนี้ไปนะครับซึ่งนัสรีดเนี่ยเขาเป็นตัว undrafted นะครับโดยในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เนี่ยเขาทำเฉลี่ยถึง 3.5 แต้มต่อเกมนะครับกับอีก 5.2 rebound นะครับซึ่งก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับแล้วก็ลงสนามไป 81 เกมเป็นตัวสำรองเนี่ย 64 เกมนัสรีดก็ได้บอกว่ามันเป็นรางวัลเนี่ยที่ตัวของเขาเนี่ยภาคภูมิใจมากๆนะครับเพราะเขาบอกว่าเขามาจากการเป็น undrafted นะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีใครสนใจนะครับสุดท้ายเขาบอกว่าเขาต้องใช้ความพยายามและใช้ความมุทะลุและอยากที่จะเล่นนะครับจนทำให้เขาบอกว่าเขามีวันนี้เขาบอกเป็นรางวัลที่เขาภาคภูมิใจมากๆนะครับก็ถือว่าทางด้านของทีมวูฟเนี่ยนะครับได้รางวัลแรกไปครองแล้วนะครับโดยนาสรีดนะครับจากทางด้านของทีมมินนิโซตาทีมวูฟนะครับกับอีกรางวัลหนึ่งนะครับที่ NBA ได้มีการประกาศนะครับนั่นก็คือรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่งไอ้รางวัลเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะตกเป็นของใครนะครับสุดท้ายครับทางด้านของไทริสแม็กซี่ก็สามารถคว้ารางวัลนี้ไปได้นะครับซึ่งไทริสแม็กซี่นะครับได้ออกมาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยภูมิใจมากๆนะครับเพราะว่ารางวัลนี้เขาบอกว่ามันเป็นวันของความพยายามนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาทุ่มเททุกครั้งนะครับที่ได้ลงสนามเนี่ยแล้วก็รวมถึงว่ามันจะดีขึ้นสัก 1-2% เขาก็ยินดีที่จะทำแล้วเขาทำยังไงก็ได้เพื่อตัวของเขาเนี่ยเก่งขึ้นนะครับส่วนในซีรีส์กับนิกส์เนี่ยนะครับทางด้านของแม็กซี่บอกว่ายังไม่ยอมแพ้และยังไม่หมดหวังแน่นอนแล้วเขาจะลืมตอนที่แพ้ 0-2 เกมไปเนี่ยแหละครับแล้วก็คือจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับซึ่งแม็กซี่ครับได้รางวัลนี้นะครับซึ่งในฤดูกาลเนี่ยเขาทำเฉลี่ยนะครับถึง 25.9 แต้มต่อเกมซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะครับกับอีก 6.2 assist แล้วก็กับอีก 3.7 rebound นะครับซึ่งต่างจากในฤดูกาลก่อนครับฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาทำเฉลี่ยถึง 20.3 แต้มต่อเกมนะครับแล้วก็ 3.5 assist ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับใน NBA เนี่ยก็จะมีการประกาศรางวัลอื่นๆทยอยมานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมนะครับซึ่งก็จะประกาศเป็นรางวัลต่อไปนะครับหรือรางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยม rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีและรางวัลสุดท้ายที่เขาจะประกาศก็คือรางวัล MVP นะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะครับและอย่างที่ทราบแล้วครับว่าในรางวัลรุกยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วก็ในรางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปีวิกเตอร์เวมบายาม่าเนี่ยมีลุ้นถึง2รางวัลเลยแล้วครับก็ต้องรอดูนะครับว่า NBA เนี่ยนะครับเขาจะให้ใครนะครับซึ่งทุกอย่างมันก็จะมาจากการโหวตจากทั้งทางสื่อแล้วก็ GM แล้วก็คนรอบๆเลยแหละครับก็ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลีกนะครับก็รอลุ้นรางวัลต่อๆไปก็ได้เลยนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
15-13 Portland back in front. LeBron turning the corner. He made Jusuf Nurkic.